สวัสดีค่ะ ปุ้ยเองค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาเอาใจสาวๆวัย สามสิบ อัพค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับปุ้ยเองค่ะ เทคนิคที่ปุ้ยจะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่มากด้วยละค่ะ ซึ่งจะมีทั้งเทคนิคของการดูแลผิวนะคะ แล้วก็เทคนิคการ Makeup เบาๆค่ะ ช่วยให้สาวๆวัย สามสิบ อัพเนี่ย ผิวดูสวยสดใสแล้วก็แลดูอ่อนวัยลงค่ะ เริ่มจากตื่นนอนเลยนะคะ แล้วก็เดินไปที่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็หยิบน้ำแข็งมาหนึ่งก้อนค่ะ เราจะใช้น้ำแข็งนะคะ มาถูบนบริเวณใบหน้านะคะ โดยเริ่มจากริมฝีปากค่ะ เพื่อให้อุณหภูมิของผิวเราเนี่ยปรับตามน้ำแข็งได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถูเป็นวงกลมนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ทั่วผิวหน้าแล้วก็เปลือกตาค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสดชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยตื่นนะคะ พร้อมที่จะรับวันใหม่ค่ะ อีกทั้งวิธีนี้นะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ ทำให้ผิวพร้อมที่จะบำรุงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ผิวของเราก็จะปรับอุณหภูมินะคะ เข้าสู่อุณหภูมิของร่างกายปกติค่ะ การทาครีมในตอนเช้านะคะ เลือกครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารกันแดดด้วย จะได้จบในขั้นตอนเดียวค่ะ วิธีการทานะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ แต้มเนื้อครีมลงที่ผิวนะคะ ห้า จุดค่ะ จากนั้นก็ใช้นิ้วมือนะคะ ค่อยๆนวดครีมนะคะ ให้ซึมเข้าสู่ผิวค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเราค่ะ กดลงที่ผิวเบาๆนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้เนื้อครีมเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา Makeup ผิวใน ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ เพื่อที่จะปกปิดจุดบกพร่องต่างๆบนผิวของเราค่ะ เช่น รอยคล้ำใต้ตา รอยแดงข้างปีกจมูกค่ะ แล้วก็บริเวณที่เป็นฝ้ากระหรือว่ารอยสิวค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะคือการเซตผิวด้วยแป้งฝุ่นเนื้อ shimmer ค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ในการช่วยกระจายแสงพรางนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยขึ้นนะคะ พรางก็คือ หนึ่ง พรางในเรื่องของริ้วรอยจางๆค่ะ แล้วก็รูขุมขนนะคะ รวมถึงจุดบกพร่องต่างๆบนผิวทำให้ดูน้อยลงไปค่ะ ถ้าใครที่ต้องการการปกปิดที่มากขึ้นนะคะ ก็ใช้แป้ง two way ค่ะ โดยใช้แปรงขนนิ่มๆนะคะ ปัดแป้งฝุ่น two way ลงที่ผิวของเราค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนขึ้น แต่ไม่ดูหนาเตอะค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นเนื้อ shimmer ลงไปอีกทีนึงค่ะ ขั้นตอนที่สามก็คือการใช้ไฮไลท์หรือว่าแป้งที่มีสีอ่อนกว่าสีผิวของเราค่ะ ปัดลงไปที่บริเวณใต้ดวงตาค่ะ บริเวณ T-zone แล้วก็บริเวณเปลือกตา ข้างร่องแก้มนะคะ หรือว่าบริเวณอื่นๆ ที่เราอยากให้ดูตื้นขึ้นค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยนอกจากจะดูสดใสขึ้นดูอ่อนวัยแล้วนะคะยังช่วยพรางร่องผิวนะคะ หรือว่าจุดหย่อนคล้อยต่างๆ ให้ดูตื้นขึ้นได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะคือการใช้ contour ค่ะ หรือแป้งที่มีสีเข้มกว่าสีผิวของเราค่ะ บริเวณที่ใช้นะคะก็คือใต้ขากรรไกรค่ะ บริเวณใต้โหนกแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณขมับค่ะ ซึ่งการใช้ contour นี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูยกกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ คือการเพิ่มสีสันให้กับผิวของเราค่ะ นั่นก็คือการปัดแก้มนะคะ ให้ดูชมพูระเรื่อค่ะ แล้วก็ทาริมฝีปากด้วยกลอสนะคะ ใสๆค่ะ วิธีนี้นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสค่ะ อมชมพูขึ้น แล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยค่ะ ห้าขั้นตอนง่ายๆนะคะ เพียงเท่านี้ผิวของเราก็จะดูสวยอ่อนวัย พร้อมที่จะไปสวัสดีเช้าวันใหม่ได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการทาคิ้วทาตาหรือทาปากนะคะ ก็ขอให้จัดแบบเบาๆค่ะ ในระหว่างวันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สเปรย์น้ำแร่ค่ะ ฉีดพ่นลงไปเบาๆนะคะ วิธีนี้เนี่ยผิวของเราก็จะชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนเราก็จะล้าง Makeup ให้สะอาดค่ะ อาจจะใช้ cleansing water หรือว่า cleansing oil นะคะ ตามถนัดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ ที่เหมาะกับสภาพผิวของเราค่ะ เพิ่มการนวดหน้านะคะ ด้วยแปรงล้างหน้าหรือว่าฟองน้ำขัดผิวค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ทำให้ผิวใหม่ของเราเนี่ยเผยออกมาได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การทาครีมบำรุงผิวในตอนกลางคืนนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์เยอะๆค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ ช่วยนวดเนื้อครีมค่ะ ให้ลงสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จบท้ายด้วยการใช้ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเรานะคะ กดลงที่ผิวเบาๆค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยผ่อนคลายก่อนที่จะเข้านอนค่ะ ในระหว่างสัปดาห์นะคะ ก็เพิ่มการดูแลผิวเป็นพิเศษค่ะ ด้วยการใช้สครับแล้วก็มาสก์นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสแล้วก็แข็งแรงขึ้น ซึ่งปุ้ยจะมาสาธิตให้ดูกันในคลิปหน้าค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ สาวๆอย่าลืมดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อนมากๆด้วยค่ะ นี่แหละค่ะคือเทคนิคที่ปุ้ยนำมาแชร์กันในวันนี้ค่ะ ถ้าสาวๆมีวินัยในการดูแลผิวทุกวันนะคะ ผิวของเราก็จะสุขภาพดีนะคะ แข็งแรงแล้วก็ดูอ่อนวัยอยู่เสมอค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เราดูว่าจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ